ดูสภาพนะครับวันนี้ ฝนตกก็ยังดำนะครับ ไม่มืดไม่เลิกครับวันนี้ วันนี้มาหมายเดิมนะครับ แถวนี้เขาเรียก บ่อบอนไก่ครับปลาธรรมชาติ วันนี้น้ำดูเหมือนจะดูดี แต่ฟ้าครึ้มมากเลยนะครับ วันนี้มากับอาจารย์บูลเจ้าเดิมครับ อาจารย์บูลตีหมายแตก
เดี๋ยวลงเลยเขาว่าเลย เฮ้ยดีนะ
วันนี้มีเวลา2 ชั่วโมงครับ ตอนบ่ายทำงาน ต้องรีบครับ วันนี้จะได้คลิปให้ดูไหมครับติดตามใต้น้ำเลยครับ
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
พูดใกล้ๆกล้องก่อน พูดใกล้ๆกล้อง นะครับอาจารย์พูดก็ได้ครับหนึ่งตัวได้ขึ้นมาแล้วครับ วันนี้แดงๆเลยครับ ดูสภาพนะครับวันนี้ ฝนตกก็ยังดำนะครับ ไม่มืดไม่เลิกครับวันนี้ ลงแล้ว พอได้ก้อยได้แกงครับวันนี้ ฝนก็ตกฟ้าก็มืด ได้ไปอีกหนึ่งตัวแล้วครับ ตัวนี้ตัวใหญ่หน่อยครับ เด้อพี่น้อง ฝนตกก็ยังมาเด้อวันนี้ ดูสภาพซะก่อน ฝนตกก็ไม่กลับ ครับ ของอาจารย์บูนครับสองตัวใหญ่ๆเลยครับ ครับลงไปแล้ว ผลงานปลารวมวันนี้นะครับ มาแค่2 ชั่วโมงนะครับ แต่งตัวครึ่งชั่วโมงแล้วครับกว่าจะได้ลงน้ำ ฝนก็ตกครับวันนี้ นี่ครับหมาย วันนี้น้ำ ค่อนข้างดีหน่อยนะครับ แต่ก็ยังมองไม่เห็นไกลครับ ครับกลับบ้านแล้ว